สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็เด็กๆชั้นอนุบาล3/3ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะครูหวานแล้วก็ครูไอก็มีความรู้ดีๆมาให้เด็กๆ เช่นเคยค่ะในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องแม่ของแผ่นดินนะคะ ซึ่งครูหวานก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันครูหวานมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆฟังด้วย เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าอิ่มอุ่น แต่งโดยนะคะ สุบุญเลี้ยงเราไปฟังกันเลยค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังเพลงเพราะๆไปแล้ว ต่อมาเรามาฟังนิทานกันบ้าง นิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าฉันรักพระราชินี เรื่อง น้านกฮูก ภาพอะตอม ฉันรักพระราชินี เพราะพระองค์รักพวกเราทุกคน พระราชินีเสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างในหลวงไปทุกหนแห่ง เพื่อช่วยดูแลประชาชนของพระองค์ ความรักของพระองค์ช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนมีอาชีพที่ดีขึ้น ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนมีการศึกษาที่ดีขึ้น ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนมีขวัญและกำลังใจดีขึ้น ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนผู้พลัดถิ่น มีความอุ่นใจคลายทุกข์ ความรักของพระองค์ ช่วยให้ประชาชนมีความสุข ฉันรักพระราชินี เพราะพระองค์เป็นดั่งดวงใจของในหลวง และปวงชนชาวไทย ฉันรักในหลวง และพระราชินี เพราะพระองค์รักพวกเราทุกคน จบไปแล้วนะคะ นิทานเพราะๆจากครูหวานเรื่องฉันรักพระราชินีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหม ในวันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ แม่ของแผ่นดินใช่ไหมคะ พระราชินีนะคะก็จะทรงงานนะคะหนักเลยเพื่อดูแลประชาชนทุกสุขของประชาชนนะคะ หลายๆเรื่องเลยที่เราได้ฟังมานะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ เปิดคลิปฟังบ่อยๆนะคะ เราจะได้เป็นการทบทวนบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหวานก็มีความรู้ดีๆมาให้เด็กๆ แล้วก็ได้ ทั้งเพลงนิทานนะคะ มาให้เด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ